สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับ Channel Smile Vlog นะครับ นี้เราจะมาเสนอต้นไม้ฟอกอากาศนะครับผม อันนี้ก็คือต้นลิ้นมังกรนะครับที่ซื้อมานะครับ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศได้นะครับ ซื้อมาแล้วเนี่ย เอ่อมันจะ ทิ้งไว้มันก็จะเริ่มเหี่ยวนะครับ แล้วก็ตัด ในส่วนที่มันเหี่ยวมันเหลืองออกนะครับ แล้วใบใหม่มันก็จะงอกออกมาอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ใบใหม่เนี่ยมันมันไม่เขียวนะครับ เพราะว่ามันไม่โดนแดดเลยนะฮะใบเนี้ย ใบเนี้ยที่งอกมาเนี่ย <laughs> ยังไม่เคยโดนแดดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเขามาโดนแดดบ้างนะครับ นี่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้างนะครับ ก็ใช้น้ำปุ๋ย เอ บี ของเราเหมือนเดิมนะครับ ที่ผสมแล้วนะครับ นี่นะครับ เทให้เขากินบ้างนะครับ เขากินแต่น้ำเปล่า อันนี้เขาคนขายเขาบอกว่าให้รดน้ำเพียง อาทิตย์ละ หนึ่งครั้งก็พอนะครับ นี่เราจัดปุ๋ยหนักเลยนะฮะ รดชุ่มเลย นี่ครับรดเสร็จแล้วเราก็เอามา ให้มันโดนแดดรำไรนะครับโดนแดดตรงๆเดี๋ยวมันอาจจะเหี่ยวได้นะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นการบำรุงรักษาต้นไม้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ ใครอยากได้ต้นไม้ฟอกอากาศก็ซื้อพวกลิ้นมังกรอะไรพวกนี้นะครับ มาเอาไว้ในห้องได้นะครับ สามารถปลูกในห้องได้นะครับ ครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ